กลับมาที่ยิมแอร์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกนะครับประจำปี 2556 กันต่อนะครับท่านผู้ชมกำลังชมทีมหญิงอยู่นะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งครับหลังจากที่เซตที่ 5 ของทีมหญิงนั้นเสร็จสิ้นลงก็จะเป็นการแข่งขันในประเภททีมชายนะครับก็ติดตามมาได้สถานการณ์ในตอนนี้นี่2เซตเท่ากันนะครับแล้วก็ ในเซตที่5นี่ทีมไหนชนะทีมนั้นจะเป็นมาจะคว้าเลยครับ2คะแนนนะครับทีมแพ้จะได้1คะแนน
ครับสำหรับ ในล่าสุดตอนนี้นะครับทีมนครราชสีมาเนี่ยอยู่ในอันดับ4นะครับแข่ง6นัดชนะ4แพ้2มี11คะแนน
วันนี้ถ้าชนะก็จะแซงเลยนะครับ
ครับ
จะแซงอยุธยา ATCC นั้นขึ้นไปอยู่อันดับ3แทนครับ
ใช่ครับ
ครับศศิวิมลเสิร์ฟมา เซตสั้นครับวันนี้ จะเล่นกันเพียงแค่15คะแนนเท่านั้นนะครับเซตที่5
ครับ ทุกคะแนนสำคัญนะครับสำหรับในเซตนี้ครับ คะแนนแรกก็เป็นของทางทีมเยือนครับนครราชสีมานำก่อนครับ 1-0 ปิยธิดาจะเป็นผู้เสิร์ฟครับ
ปิยธิดาละสูงเนินนะครับ ผู้เล่นคนสำคัญครับ ผลบอลกันบางรับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำให้เพื่อนต้องแก้ให้แต่ลูกนี้ขึ้นมาตบเล่นบอลเร็วโอ้โหทำได้สวยมากครับจรัสพรบรรดาศักดิ์
นี่ครับ ได้เปรียบทันทีนะครับ2คะแนนที่นำไปก่อนนะครับ ปิยธิดาเสิร์ฟต่อครับ2-0ครับนครราชสีมานำ
เล่นเซตสั้นนี่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ทำคะแนนเยอะๆทิ้งห่างเยอะไม่ได้นะครับต้องพยายามเอาคืนมาบ้างครับแล้วก็น้องเพียวครับอัชรพรคงยศทำได้สำเร็จครับไล่ขึ้นมาเป็น1-2
นี่นะครับจะให้หนีไปเป็น 3-0 นี่ไล่ลำบากครับต้องเล่นอย่างนี้ครับบีบขึ้นมาเป็น 1-2
เสิร์ฟใส่ ปิยธิดาเลยครับลูกนี้ขึ้นมาตีออกหรือเปล่าออกครับลูกนี้2คะแนนเท่ากันตีเสียไปเองครับ รัศมีสุภมูล
บิดแขนมากไปหน่อยครับลูกนี้ตีซ้ายฉีกออกข้างไปครับลูกนี้เลยเส้นไป 2-2 ครับ
บอลล้นขึ้นมาครับมาทิพย์แล้วทำได้เยี่ยมนะครับอาริรัตน์สนอเสียง บอลแรกไม่ดีนะครับบอลแรกมันล้นเยอะมาก
ครับ เสีย3คะแนนติดต่อกันเลยนะครับทางด้านนครราชสีมาเป็นสุพรีม-นครศรีครับพลิกกลับมานำ 3-2
วรรณพร เสิร์ฟมา ขึ้นมาตีลูกนี้ รัศมีตีไปติดบล็อกอีก
โอ้โหวันนี้ แม่น้องเพียดูครับ โอ้ขึ้นบล็อกคู่เลยครับน้องเปียวติดบล็อกของอัชราพรเลยนะครับ ตรงนี้ 4-2 นะครับ ตอนนี้ทางสุทธิชัยชาญบัญชีไม่รอนะครับขอเวลานอกก่อนเลยครับ แต่ทางทีมก็ ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะการทำคะแนนจากบอลบล็อก
วรรณพรนิชพรมนะครับเสิร์ฟต่อ เล่น หัวเสาลูกนี้ตีมาแต่ว่าบล็อกยังช่วยได้เยอะครับตรงนี้เอาครับขึ้นมาตีเอาทัชเหมือนกันครับตรงนี้เป็นคะแนนของทางสุพรีมนะครับ5-2
โอ้โหนี่ ทำอะไรดีไปหมดนะครับสำหรับน้องเพียวอัชราพรคงยศ บล็อกได้ตีได้ครับ
มากองเชียร์ครับสุพรีมสุพรีมเลยนะครับมามันมาก
ครับผม ครับ
ลูกนี้เอาเลยครับวนิดา ต้องตัดสินใจนะครับ
อย่างนี้นะครับ จะให้ขยับไปไกลกว่านี้ไม่ได้ครับ1คะแนนก็มีความหมายนะครับ ทำให้ตอนนี้ระยะความห่างเหลือแค่2คะแนนนะครับ3-5นครราชสีมาตามมาแล้วครับ
จรัสพรครับเสิร์ฟนะครับวรรณพรเซตขึ้นมามือซ้ายโอ้โหเน่งๆเลยครับมาดูดิ มีเซตแบบกระตุกด้วยครับวรรณพรนี่เซตเหมือนจะหลอกว่าเซตหัวเสาลึกแต่ว่า
ครับ
เซตสั้นนิดเดียวครับตีเลยครับวันนี้
ครับ แม่พรพิมลก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับทีมนำไป6-3ครับสุพรีม
เสิร์ฟลึกมานะครับ ลูกนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
โอ้โห นี่ครับบทจะดีก็ดีเลยนะครับนี่พรพิมลกันบางนะครับ บล็อกคู่ นะครับกับอารีรัตน์สนอเสียงนะครับอยู่หมัดเลยครับนำไป7-3ครับ
ลูกนี้เสิร์ฟล้นออกหลังไปนะครับ เพียว
ต้องปรับ เปลี่ยนปรับแผนกันบ้างครับ ต้องเอาผู้เล่นที่สูงอย่างหมายเลข15ครับ ปรียาหินคำนี่ครับมาอยู่ด้านหน้า
ครับ
เป็นฝ่ายเสิร์ฟก็ต้องเป็นฝ่ายเล่นเกมรับแล้วครับสำหรับนครราชสีมาต้องเปลี่ยนผู้เล่นที่มีความสูงมาอยู่ด้านหน้าครับ
สิริมาในเสิร์ฟดีนะครับสิริมาลงมาเสิร์ฟตอนแรกเนี่ยนี่ครับเสิร์ฟมา
ครับ
2-3 คะแนนตลอดครับขึ้นมาแต่ว่าคราวนี้ไม่ยอมครับโอ้โห8-4ครับโอ้โหดูครับ พรพิมลกันบางวันนี้
ครับ เมื่อกี้เปลี่ยนคู่มาเลยนะครับตัวเสิร์ฟกับตัวบล็อกแต่ปรากฏว่าทำคะแนนไม่ได้เป็นคะแนนสุพรีมนำไป8-4ตอนนี้ต้องเปลี่ยนแดนนะครับ มาถึงครึ่งทางของการแข่งขัน ทางทีมเจ้าถิ่นสุพรีมนครศรีชิงความได้เปรียบก่อนนะครับ นำไป8-4นะครับ เปลี่ยนแดนแล้วก็ลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ
ครับ โอ้โห นำอยู่ดีๆนะครับ
ครับ
ไปมาได้หลุดเฉยๆนะครับนครราชสีมาเป็นไปได้ยังไงครับ
ครับ สุพรีมก็วันนี้ก็มาดีๆครับรับบอลแรกก็ไม่ดีต้องแก้แล้วครับ
นี่ครับต้องแก้แล้วครับแล้วสุพรีมจะเล่นหรือเปล่าครับขณะนี้ไหลหลังมาตีพรพิมล แต่ว่ายังรับได้ทันนะครับโอ้โหเซตมาหัวสาวยังติดอีกครั้งโอ้โหกลายเป็นดีอีก9-4 แล้วครับโอ้โห คุณสุทธิชัยชาญบัญชีว่าไงครับจะแก้หรือเปล่าครับถ้าแก้ต้องแก้ตั้งแต่ตอนนี้ครับถ้าไม่แก้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ
ครับ ครับ
อาริลักษณะเสียงเสิร์ฟมาลูกนี้เสิร์ฟบอลดีด้วยนะครับ ขึ้นมาตีวิดาตีแรงมากครับแต่ว่ารับได้สวนกลับอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังติดครับ จอดขึ้นมายังได้ครับเซตขึ้นมาครับขึ้นมาตีใส่เอาทัชเยี่ยมครับวันนี้สุทัศตาเชื้อบูริมครับโอ้โห10-4 แล้วครับ
โอ้โหวันนี้สุพรีมนี่ทำได้ดีนะครับแล้วก็ นครราชสีมาก็พยายามแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะ
โอ้นี่ใครจะเชื่อ
หนีทิ้งไป 10-4นะครับ
บอกไปก็ไม่เชื่อนะครับโอ้ลูกนี้ลงครับหัตถยาบำรุงสุข ไล่ขึ้นมานะครับเป็น5-10โอ้โหแต่ว่ามันเหนื่อยมากครับ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่ง5คะแนนเพื่อไล่ขึ้นมาให้ทัน10คะแนนเท่ากันอีกฝ่ายหนึ่ง5คะแนนเพื่อที่จะขึ้นนำไป15ได้
ครับ
แมตช์นะครับโอ้โหดู
ครับ ความนั่นผิดกันเลยครับ
วนิดาโคตรเรืองเสิร์ฟไม่เสียนี่ครับเสียสมาธิไปเลยครับ
ที่ความกดดันก็มาถึงทำให้นักกีฬา สมาธิไม่อยู่กับตัวก็ได้ครับ
โอ้โห
นี่ครับทางสุพรีมแม้จะนำก็ยัง ขอความแน่นอนครับนี่ครับเอาวลีที่มีประสบการณ์สูงนี่ลงมาแดนหน้า ก็ต้องมาคุมเกมในหน้าบล็อกนะครับ11-5 ครับ ผู้ที่เสิร์ฟก็จะเป็นมือเซตของทีมนะครับวราพรครับ
วราพรภูมิเจริญนะครับ
ครับ
กำลังจะลงมาเสิร์ฟ ว่าไงครับในตอนนี้ เป็นตัวเซตนะครับวราพรภูมิเจริญเนี่ยแน่นอนครับพวกตัวเซตเนี่ยจะอยู่กับบอลจะเล่นกับบอลได้ดีนะครับ
ครับ
วราพรเสิร์ฟมาลูกนี้ใส่วนิดาโคตรเรืองครับขึ้นมาตีแต่ว่ายังรับไม่ได้ยังทันครับ ศศิวิมลนะครับลูกนี้พยายามที่จะตามไปเล่นบอลแต่ว่าต้องไม่ทันนะครับเพราะว่าบอลที่มาจากน้องเพียวเนี่ยมันลึกมาก
ครับ
ไปติดเน็ตแล้วนะครับจะแกะก็แกะลำบากหน่อย
แล้วก็ตอนนี้หมายเลข6นครราชสีมาก็ได้ลงมาครับจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับขึ้นมาเล่นแดนหน้าแล้วครับ
มาดูนะครับความเก๋านี่จะช่วยได้หรือเปล่านะครับนครราชสีมา ขึ้นมาย้อนมาเบาอีกแล้วครับสุทัศตาแล้วโดนเลยเปล่าครับ โดนเลยครับคุณว่าลูกนี้ยังรับได้เยี่ยมจากหลังมาตีมาติดหัตถยาครับเซตขึ้นมาเองครับลูกนี้ขึ้นไปครั้งหนึ่งติด อีกครั้งหนึ่งตีมาลูกนี้เอาทัชครับโอ้ทำได้สวยมากครับปิยธิดาละสูงเนิน ไล่มาแล้วครับเป็น7-11ครับ7-11แล้วครับในตอนนี้
ใช่ครับเป็นหนึ่งคะแนนมีความหมายครับตอนนี้
<laughs> โอ้โห
ปรากฏว่าทีมตามไม่ยอมขอเวลาครับตอนนี้ทีมนำเขาขอแล้วครับ
โอ
มีผลแจ่มแจ้งครับสุพรีม-นครศรีต้องเรียกเวลานอกมาก่อนครับ
้
นี่นะครับต้องเน้นเรื่องบล็อกเรื่องอะไรอยู่ ก็ยังมีกองเชียร์ยังยืนหยัดกันอยู่นะครับทางโคราชนี่ครับนี่ ชูป้ายกันเลยครับ
ป้านี่ไปไหนไปด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้นี่
โคราชไปแข่งที่ไหนนี่ กองเชียร์คนนี้ต้องตามไปเชียร์ตลอดนะครับ
ใช่ครับ
คือไม่ได้ส่งเสียงอะไรแค่ชูป้ายเฉยๆ
กำลังใจดีนะครับตอนนี้ สร้างขวัญกำลังใจให้กับนักวอลเลย์บอลนะครับ 11-7 นะครับ
หัตถยาบำรุงสุขนะครับเสิร์ฟให้นครศรีมาน้องเพียวรับได้ครับเซตขึ้นมาแล้วให้โบลีตีแต่ว่าตีเบาไปนิดหนึ่งครับลูกนี้ เคาะเอาข้ามมาก่อนยังรอได้ครับวราพรเซตขึ้นมาให้โบลีตีครั้งหนึ่งลูกนี้ยังรับได้ครับหัตถยา ตีลำบากหน่อยครับ คราวนี้จะต้องได้ครับ ลูกนี้โอ้โห สุทัศตาวันนี้นี่ ทำมาเพื่อนใจเสียหมดเลยครับ หลายคะแนนแล้วครับที่ตีมาในตีแรงแล้วปรากฏว่าตีแล้วโดนบล็อกหมดเลยครับตีไปเข้ามือเขาหมด
ครับนี่ก็กลับมาเป็นตัวเดิมนะครับมือเซตลงมาพร้อมกับพรพิมลกันบางครับ หมายเลข 7ลงมาช่วยให้สุพรีมครับ8-11ครับนครราชสีมาไล่มาครับ
หัตถยาบำรุงสุขครับเสิร์ฟต่อตัวนี้บอลแรกรับได้เซตขึ้นมาตีเบาไปหน่อยครับแต่ว่าเอ้ากลายเป็นเรื่องดีครับ ต้องฟรีบอลครับปริยาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้จะทำได้หรือเปล่าเซตมาลูกนี้แล้วก็สุทัศตาตีเอาทัสครับโอ้โห โดนสวนเลยครับ เซตขึ้นมาน้องเพียวครับเนี่ยครับต้องอาศัยน้องเพียวครับ
โอ้โหพอดี โชว์จริงๆครับสำหรับอัชราพรคงยศนี่ครับดูอีกครั้งครับ โอ้ตีแดนหลังนี่บางทีกะมุมไม่ออกนะครับนี่เขาตีฉีกออกขวานี่ครับ
ครับ เสิร์ฟมาในยกให้สูงขึ้นมาตีไม่ข้ามครับตรงนี้13แล้วครับ13-8ต้องเรียกเวลานอกครับในตอนนี้
สู้เต็มที่นะครับทางโคราชทางโค้ชสุทธิชัยชาญบัญชีนะครับก็ต้องเรียกเวลานอก เบรกเกมของคู่แข่งหน่อยครับแล้วก็ให้ลูกทีมมาพักนะครับ สำหรับสุพรีมถ้าเก็บ2คะแนนได้ก็ ยังอยู่ในอันดับ6เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นชัยชนะนัดที่3นะครับ
ครับ
แต่จะมีเพียง7คะแนนนะครับก็ยังอยู่ในอันดับ6เช่นเดิม
คือเป้าหมายของสุพรีมในฤดูกาลนี้ไม่เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยคือทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาปีนี้เนี่ยขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปเยอะนะครับ
ครับ
ผู้ที่เคยเล่นทีมชาติมานะครับแล้วก็เล่นให้กับสุพรีมเนี่ยไปเล่นในต่างประเทศหมดแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับเล่นบอลเร็วเล่นนี้ครับ เสียหมดเลยครับโอ้โหแล้วนี่เป็น match point แล้วครับ
ครับ
6 match point ครับ สุทัศตาเชื้อบุริมครับจะเสิร์ฟ สุทัศตาเสิร์ฟมาลูกนี้บอลฮุกลงเร็วมากต้องยกให้สูงครับก่อน ขึ้นมาเซตอ้าวไม่ข้ามครับกลายเป็นชนะไปเลยครับ15-8ครับโอ้โหเหลือเชื่อมากครับวันนี้
โอ้ในทาง สุพรีมนครศรีนี่ วันนี้เล่นได้ดีจริงๆครับเป็นการเล่นได้ดีที่สุด ในเลกแรกของสุพรีมนครศรีก็ว่าได้นะครับคือเป็นนัดแต่ว่าเป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับ
ครับ
น่าเสียดายที่ว่าใน ต้นๆของฤดูกาลนี่ไปสะดุดหลายนัดนะครับ วันนี้ก็ทำให้ สุพรีมนครศรีชนะ นครราชสีมานะครับไป3-2 เซตนะครับด้วยคะแนน 24-26 25-23 26-24 19-25 และ 8-15
ครับก็ทำให้ในตอนนี้เนี่ยนครราชสีมาเองก็แหม่ลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับขณะที่สุพรีมเองก็ความหวังครับที่หนีตกชั้นในตอนนี้ยังพอมีอยู่ครับ
ครับ แต่ถ้าเล่นได้ดีอย่างนี้ในเลกที่2ก็ทีมหญิงนี่ก็จะลุ้นกันสนุกมากขึ้นนะครับ
ครับ